เสียงปรบมือต้อนรับกันและกันหน่อยครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่งานฉลองมงคลสมรสระหว่างคุณสิริพรราชวัฒน์นะครับและคุณทศพรศรีหงส์หรือคุณทรายและคุณท็อปนะครับและวันนี้ผมฌอนนะครับรับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรในงานในวันนี้นะครับทุกท่านครับการที่คนสองคนจะมารักกันได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากเพราะบางครั้งเราก็ไม่มีทางรู้ว่าเมื่อไหร่ความรักจะพัดพาคนที่ใช่มาในชีวิตของเราแต่ในวันนี้ครับผมฌอนจะนำพาทุกท่านเดินทางไปรู้จักกับคำว่าใช่ในงานแห่งความรักของคุณทรายและคุณท็อปในวันนี้นะครับโดยแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคงพร้อมแล้วนะครับที่อยากจะพบกับพระเอกและนางเอกของเราทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกและนางเอกของเราคุณทรายและคุณท็อปครับ ทุกท่านครับพระเอกและนางเอกของเราคุณทรายและคุณท็อป
ว่าทุกคนเป็นคนสำคัญ ของพวกเราทั้งสองคนเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณด้วยใจจริงครับผมขอบคุณที่แบบอุตส่าห์แบบว่า มาร่วมงานอะไรเงี้ยครับผมขอบคุณที่สละเวลาอันมีเกียรติของทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวของเราด้วยกันครับ และทางคุณทรายนะครับมีใครที่เราอยากขอบคุณเป็นพิเศษในครั้งนี้เรียนเชิญได้เลยครับ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะญาติทุกท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ